ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชม NISSAN NAVARA ตัว SL นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้มีดีอะไรกันบ้าง นิสสันby กำพลเอกรินทร์ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอกรินทร์นะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชม NISSAN NAVARA ตัว SL นะครับผมซึ่งเป็นตัวล้อกระทะของ Nissan นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้มีดีอะไรกันบ้าง สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับแล้วก็แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะแล้วก็ในส่วนของแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับด้านหน้านะครับโคมไฟหน้าของเรานะครับตัวนี้ยังเป็น โคมแบบ ไฮโดรเจนอยู่เนาะเขาเรียกว่าไฮโดรเจนนะครับแบบนี้นะครับยังไม่ใช่ตัวที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้านะครับก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่แล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นแบบสีดำด้านแบบนี้เลย นะครับ มีกันชนด้านล่างที่เป็นสีดำมาให้ด้วยนะครับเพื่อกันพวกหินหรืออะไรพวกนี้ดีดใส่เนาะแล้วก็ลดการเป็นรอยได้ด้วยนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับสำหรับล้อนะครับอย่างที่บอกไปล้อของคันนี้นะครับเขาเป็นล้อกระทะนะครับผมขนาด สิบหก นิ้วนะครับถ้าเป็นซีรีส์ยางนะครับก็จะเป็นอ่า สองศูนย์ห้าทับ อาร์ สิบหก นะครับ ซึ่งกระจกมองข้างนะครับของคันนี้เขาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือจับประตูนะครับก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่าคันนี้เป็นแคปเปิดได้ด้วยเดี๋ยว ค่อยมาเปิดให้ดูอีกทีเนาะไปดูด้านหลังกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ด้านหลังนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับด้านหลังนะครับผมก็มีสัญลักษณ์อ่ะบอกให้รู้ก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรุ่น เอส แอล นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีอ่ะสปอยเลอร์แบบนี้มาให้ ทุกรุ่นนะครับที่เป็นของ Navara เนาะนะครับแล้วก็มีโลโก้ Navara ด้านหลังตัวใหญ่แบบนี้ให้มองเห็นกันชัดๆนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับก็แบบทั่วไปเลยเนาะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นด้านในของเจ้านิสสันตัว Navara ตัว เอส แอล นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับก็สำหรับกุญแจของเขานะครับก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เป็นแบบใหม่แล้วนะครับแบบนี้แล้วนะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับมีปุ่มปลดล็อกล็อกรถจากที่กุญแจนะครับแบบนี้เนาะใช้งานง่ายๆนะครับ อ่า อ่านี่ผมเปิดระบบไฟให้ดูแล้วกันนะครับว่าภายในมีอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผมก็คุณลูกค้าสามารถใช้นิ้วจิ้มสัมผัสได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเขารองรับ Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถเสียบสายนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมใช้สายแท้เสียบได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ แอร์อีกนิดนึงนะครับแอร์ก็จะเป็น ตัวแบบมือหมุนแบบนี้นะครับผมแต่ก็มีให้เลือกปรับได้หมดแล้วนะครับเลือก กด เอ ซี หรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมมีไล่ฟ้าให้เลือกเป่าหน้าเป่าเท้าตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบปกตินะครับเป็นดิจิตอล กึ่งอนาล็อกธรรมดาเลยนะครับแบบรุ่นเก่านะครับ ก็ อย่างที่บอกครับก็คันนี้ครับราคาเขาจะอยู่แค่อ่าหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผมก็เป็นราคาที่ไม่ได้แรงนะครับสำหรับ อ่าคันนี้นะครับอ่าลืมบอกไปนะครับคันนี้ด้านในเดี๋ยวพาดูด้านในให้หมดก่อนสำหรับเบาะนะครับเบาะคันนี้ก็เป็นแบบเบาะผ้านะครับเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับผมสีดำเนาะนะครับอ่ะดูที่วางแขนพนักวางแขนนั่นหน่อยนะครับมีอะไรให้บ้างนะครับมีจุด เชื่อมต่อนะครับตัว Type C นะครับแล้วก็ Type A มีให้นะครับผมแล้วก็มีตัวหัวแปลงตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วนะครับมีให้สองตำแหน่งนะครับนี้เนาะแล้วก็ที่วางขวดน้ำอะไรครับ วางขวดน้ำขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เลยนะครับลืมบอกเมื่อกี้ผมลืมเปิดแคปให้ดูเนาะเดี๋ยวผมเปิดแคปให้ดูดูก่อน อ่านะครับวิธีการเปิดแคปนะครับให้คุณลูกค้ามากดที่ตรงนี้นะครับนะครับเขาจะมีอ่าให้เราดันออกอย่างนี้นะครับก็เปิดได้เลย แบบนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าจะยกของขึ้นลงอ่ะสะดวกสบายแน่นอนนะครับในกรณีที่ยกของขึ้นชิ้นใหญ่ๆเหมือนทีวีชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็สะดวกแน่นอนครับสำหรับแคปที่เปิดได้นะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะครับเยอะแยะเพราะว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของกระบะนิสสันที่เป็นแคปนะครับคลิปนี้อยู่กับผมคนเดียวนะครับพี่กำพล ไม่สะดวกเข้าเข้ากล้องนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้ละกันนะครับโปรโมชั่นของคันนี้ผมนะครับกับพี่กำพลขายเหมือนกันเลยนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับหรือนาวาร่าทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับคุณลูกค้าสามารถทักเข้ามานะครับสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับก็ถ้าเป็นเบอร์ผมนะครับก็จะเป็นเบอร์เดิมนะครับจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สองนะครับ แปด สอง สี่ หก หก เก้า หนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบอร์พี่กำพลนะครับก็จะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า นะครับเหมือนเหมือนเดิมเช่นเดิมเลยนะครับเบอร์เดิมเลยนะครับทั้งเบอร์และไลน์นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมก็ยังไง ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับก็จะมีใน YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมแล้วก็ใน Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับผมก็ฝากเข้าไป Subscribe หรือว่ากดอ่า follow ให้เราด้วยนะครับผมหรือว่าคุณลูกค้าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะให้เราอ่ารีวิวรุ่นไหนหรือว่าอยากจะให้อ่าเราทำคลิปแบบไหนให้คุณลูกค้าชมนะครับผมก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมก็วันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ